Uh, yeah. Now watch me. Do you like it? Huh? Just feels good.
สนับสนุนโดย ดูโอดูมดูโอฟิตบายดูโอแซบ
คุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะฮะที่เขาบอกว่าการมีเซ็กเนี่ยทำให้ผู้หญิงนี่มีบุคลิกภาพดีขึ้นนะฮะวันนี้เราต้องมาพิสูจน์กันนะฮะไม่ใช่เรื่องล่าท้าผีครับ เธอคนนี้ครับแต่ก่อนตอนเรียนมหาลัยเขาบอกว่าเดินน้ำลายยืดรอบมหาลัยนะหลังจากโดนเข้าไปเท่านั้นนะคุณผู้ชม สวยเจิดจรัสได้ขนาดนี้ต้องมาพูดคุยกับตัวจริงของเธอเลยดีกว่านะครับต้อนรับน้องจูนเลยครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้โห
สวัสดี
วัน
สวัสดี
ค่ะ
นี้น้ำลายไม่ไหลนะเอมี่
ค่ะ น้องคงโดนชงโดนโดนมาแล้วอะฮะ
คงคงคงโดนมาแล้ว โดนเอาอกเอาใจนะครับผม
อืม
เดี๋ยวกล้องซูมตรงนี้นิดนึงนะคะ จากนี้ต่อไปเอมี่สัญญาว่า
ครับ
ถ้ามีแขกรับเชิญที่นมใหญ่กว่าหนูนะคะ
ครับ
หนูไม่จัดรายการค่ะ
ทำไมอะเอมี่
ใหญ่กว่าเอมี่ไม่ได้ค่ะ
พี่ว่าปีนึงจะมีมาสักคนหนึ่งเชื่อพี่ <laughs> ไม่เยอะหรอกทำใจเถอะ ปีละคนเขาขอทีมงานเขาขออ่ะแต่วันนี้พี่เตรียมฮิรูดอยมา
ฮะ
เอามาทำอะไรคะ
พี่เตรียมเอามาทาเส้นเลือดขอดครับผม <laughs> ขึ้นมาพอกับเอมี่เลยเส้น
ไม่ อะไรเนี่ย
เออโอ้โหอลังการพอกันเอาต้องถามแขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะคือเขาบอกว่าประเด็นของเราเนี่ย ผู้หญิงมีเซ็กแล้วทำให้บุคลิกดีขึ้นเนี่ยมี่เชื่อไหม
ก็เอมี่บอกแล้วเอมี่เชื่อ
เออ เชื่อไหม
เชื่อค่ะ
อ่านเชื่อแสดงว่า
เปลี่ยนจริง
เคยโดนมาแล้วไง
โดนนะมีโดนมาบ้าง
ตอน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 สมัยที่เป็นสาว
นิดหน่อย
ตอนสมัยเป็นวัยรุ่น ตอนเรียนจบ
อืม
ตอนมต้นนี่เริ่มรู้สึกหลงรักใครสักคนหรือยังคะ
ไม่กล้านะคะ เป็นขี้อาย ใช่
หรอ
พ่อแม่ก็ดุที่บ้านแบบไม่ไม่กล้ายุ่งกับผู้ชาย
นั่นไง
อืมโอ้ที่
แต่เป็นตอนนี้นะหืม
ที่บ้าน อืมเฮ้ย
เฮ้อ
เดี๋ยว
เฮ้อเป็นไง
แหม
เป็นไง
เฮ้ยตกใจอ่ะอืมแบบอืมแสดงว่าที่บ้านแต่ก่อนที่บ้านดุมาก
อืม
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเราออกมา
ถูกต้องค่ะ
แล้ว
อืม
มัน
ถามอะไรอย่างหนึ่งได้ปะจะ
ครับ
อ่าฮะ
ถามตรงไปไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
เปิดบริสุทธิ์ตอนอายุเท่าไหร่
ตอนยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
นี่คือนานไป ที่ที่ร้องนานหรือว่าแบบเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมมี่
เข้าใจปะเอมมี่คิดว่าเอมมี่คิดว่าเอมมี่คงจะแบบช้าที่สุดแล้วอะ
พี่เอมมี่เท่าไหร่อ่ะ
เออเออเออ
จบมสามอะเฮ้ยมันอายุเท่าไหร่วะ
โอ้โหมี่
สิบห้าสิบหก
อ่าเพิ่มทำบัตรประชาชนนะฮะ
ก็ที่บ้านพ่อแม่ดุใช่ไหมไปไหนก็ไม่ได้ต้องไปกับพ่อกับแม่ก็อ่ะพอเข้ามหาลัยปุ๊บก็เลยได้ทีแล้วก็เลยแวบบ้างอะไรบ้าง
อ่า อืม
แถวบ้านเรียกสิบเอ็ด
นี่
อ๋อ
รอดอไง
เออ
เออประมาณนั้น
อุ้ย แรงไปปะ
เออไม่ใช่คนมาราศีธนูนะครับผมคือคือในเรื่องของที่บอกว่าบุคลิกภาพดีขึ้น หลังจากที่เราเนี่ยได้มีความสัมพันธ์กับผู้ชายครั้งแรกเนี่ย มันเป็นยังไง มันทำให้เราแบบกล้ามีมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้น
ก็อย่างแต่ก่อนไม่กล้าพูดเรื่องเซ็กใช่ไหมคะตอน
เดี๋ยว
อืม
นี้ก็ก็ก็เริ่มก็เริ่มพูด
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนก่อนที่จะมีเซ็กกับผู้ชายอะตอนนั้นเรากล้าไปจีบผู้ชายปะ
อืม
หรือว่าผู้ชายเข้ามาจีบก่อน
อืมผู้ชายเข้ามาจีบก่อน
แล้วชวนกันไปเอาเลยปะ
ไม่ใช่
โอ้ยยัง
ชวนกันไปเอาของที่ห้องสมุดไหม
เออ
อ๋อ
แบบตอนเรียนอยู่เออแบบ
เอ้ย อะไร
เออ
หนังสือฝากไว้หรือเปล่าอืม
อ่ะ อืม
อืม
คือแบบใครใครชวนใครก่อน ใครเริ่มก่อน
ใครเริ่มก่อน
ผู้ชายเริ่มก่อน
แต่ว่าพี่ดูจากหน้าแล้วเราอ๋อผู้ชายเริ่มก่อน
ผู้ชายตอนแรกครั้งแรกผู้ชายตอนนี้ก็เป็นเรา
ผู้ชายตอนนั้นตอนนั้นยังเออ เออ
สะกิดไง
เออ
ตัวเองสะกิดนั่นแหละทั้งคืนอ่ะ
เออ ไม่สะกิดเกาเลย
เออ
สะกิดหลังๆไม่รู้ไงเออ
นะ แต่ยี่สิบนี่ก็ถือว่านานมากเลยนะไอ้นี่ผมรู้สึกอายว่ะ
อายมากนะครับ ของเอมมี่ก็ครั้งแรกก็ปสามที่
จบจบจบมสามแล้ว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 ใบเราใบวุฒิบัตรแล้วอ่ะ
วุฒิบัตรแล้ว
เออ
หลังจากนั้นอ่า
ก็โดนเลย
โดนอะไร
เออโดนซื้อตัวจากอีกโรงเรียนหนึ่งเพราะเป็นนักเรียนเรียนดีเลยเออ
เออ ใช่ใช่ใช่ก็ก็มาเรียนมามาเรียนที่พัทยาอีกที่หนึ่งเพราะว่าเด็กพัทยามันก็แรงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ นะครับอ่ะ
แรงในเรื่องดีๆอ่า
ดีๆ การเรียนการศึกษา หลังจากที่มีเพศสัมพันธ์กับชายหนุ่ม หรือมีความสัมพันธ์ชายหนุ่มที่บอกว่าเออเราเป็นคนกล้าขึ้นทำให้บุคลิกเราดีขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง
เขากล้าขึ้น
ไม่ใช่เออกล้ากล้าการแสดงความสามารถได้ดีขึ้น
อ๋อ
ใช่ก็
โอเค
เออ
แต่ก่อนไม่กล้าพูดเรื่องเซ็กใครพูดเรื่องเซ็กโอ๊ยพูดทำไมนู่นนี่นั่นเสร็จพอหลังๆนี้พูดเองเลยชวนเพื่อน
อืม
จริงเหรอ
พูดนู่นนี่นั่นแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าแบบกล้าแตะเนื้อต้องตัวผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋
เจ็บป่ะเจ็บ
เออก็
อ
ป่ะเจ็บป่ะครั้งแรก มันนานมาก
เออ
ครั้งแรกครั้งแรกก็ต้องเจ็บสิก็ฟิตเปี้ยงี้
อื
โอ๊ย
ม
แล้วแล้วแล้วตอนที่มีเซ็กกับผู้ชายครั้งแรกกล้าขึ้นปะ
แป๊บๆหนึ่งนะ พูดกันไปก่อนนะ พูดกันไปก่อนพูดเรื่อยๆเรื่อยๆขอประเด็นเมื่อกี้เลย
ไม่ทันได้ขึ้น
เรื่อยๆเดี๋ยวปิดเลยนิดนึงเออ
เหรอ
ไม่ทันได้ขึ้นเพราะว่ามันฟิตมากผู้ชายแป๊บเดียวเองเหมือนพี่นิกกี้เลยหนึ่งถึงสองนาทีเท่านั้นแหละรู้เรื่อง
เออ อืม ครับมึงรู้ได้ยังไงครับ
รู้ได้ไงวะ
เออพูดเหมือนอยู่บ้านเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถามจริงเมื่อก่อนเคยเคยรู้จักกันก่อนหน้านี้ปะ
อ่ะสองครั้งครับผม
อะไรสองครั้ง
ครับ เออเคยเจอกันสองครั้ง
อ๋อ
อ๋อ
เออก็คืออ่ะครั้งแรกประสบการณ์ครั้งแรกได้ผ่านไปทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวตนของเรามากยิ่งขึ้น มีมนุษยสัมพันธ์ดีมากยิ่งขึ้นเออ
บุคลิกรู้สึกว่าตัวเองบุคลิกดีขึ้นไหมคะไม่ว่าจะเดินอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ
รู้สึกว่าส่วนทรงมันดีขึ้นเนาะ
อืม
แล้วเวลาเดินอ่อยผู้ชายปะอ่อยผู้ชายปะ
มันก็ทำให้เราดีขึ้น เออตูดก็ใหญ่ๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมแล้วเวลาเวลาพี่เดินนะพี่แบบ เวลาเห็นผู้ชายใช่ไหมก็แบบ
เออ
เออนิดนึง
เออเออ
แบบเนี้ยแต่ผู้ชายอะ
อืม
เออเอมี่พี่ว่าโดนตั้งแต่สะบัดเลย <laughs> ยังไม่ทันจิกปากเลย คือโดนตั้งแต่ตอนนั้นละ
เป็นผู้หญิงที่ชอบเช็คเรตติ้งไงอ่าฮะแล้วชอบปะชอบเช็คเรตติ้งปะ
อ๋อ
หลังๆหลังๆพอเริ่มแบบเริ่มเจนเริ่มเจน
อืมอืม
อ๋อ
แล้วเริ่มเริ่มมี
แล้วมีเซ็กครั้งแรกเสร็จกี่ครั้ง
อุ้ยไม่เสร็จผู้ชายเสร็จก่อน
อ๋อ ลืมไปว่าฟิตเปรี๊ยะ
อืม
เออ
แล้วทุกวันนี้ล่ะ
เออ บุ๊บนี่บุ๊บนี่คือแบบเวลาอ่าเหมือนกับแบบขึ้นไส้นะครับผมเลอเออ
ทุกวันนี้ เออ ทุกวันนี้มีลมออกมาด้วย
จริงเหรอ
เออ
เออมึงคุยสองคนแล้วโอแกไม่ถูกนะครับผมครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาพูดว่ามันมีลมออกมาด้วยนะคะท่านผู้ชม
ครับ มีลม
มีลมหายใจออกมา
อ๋อ
อ๋อ
เรื่อย อย่างงี้ต้องหายใจหายใจให้เป็นจังหวะ
ลมหายใจ นี่ลมหายใจที่บ้านไม่ดังแฟดแฟดเลยมันไม่น่าใช่นะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องหน้าอก
เออ
อาจจะหน้าอกเล็กไป หรือหน้าอกคล้อย
อืม
หรืออาจจะไม่ฟิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยคะ
อืม นี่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 ต้องบอกเขาเพราะว่าเขาเนี่ยยังเป็นสาวอยู่ เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยต้องมีการเตรียมตัวที่ดี
อ่าฮะ
มีการบำรุงรักษาของตัวเอง
ใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นผู้หญิงอย่าหยุดสวย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าอกหน้าผิวพรรณอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างนะคะ ยังไงเอมี่ก็ขอแนะนำอ่าผลิตภัณฑ์นี้เลยค่ะ
ครับ
Duo Doom Duo Fit by Duo s a p
ใช้ได้จริงเปล่า
ก็ดูเอมี่สิคะ
อืม
ข้างล่างรู้ว่าฟิตไหมอ่ะอ๋อไม่ได้
โอ้โห
ลืมไปลืมไป
ครับ
ลืมไปว่า
เอ่อพี่มิกกี้คะรบกวนเอาไม้ลองเขี่ยดูหน่อยได้ไหมคะแบบมีคนอยากรู้จริงเนี่ย
อยากดูข้างล่าง
SMS ส่งมา
ใช่ไหม
เออ
จริงๆ ค่ะ เอมี่ลองใช้แล้วตอนแรกเอมี่จะไม่เชื่อ
ครับ อืม
จนนี่ว่า เออพี่คะขอเอมี่ลองหน่อยได้ไหมคะเขาก็ให้มา
อืม
สองสองชุด
สองกล่อง
อ่าฮะสองชุดมันจะมีสี่กล่องเพราะว่าเราซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะโปรโมชั่นดีๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ เพราะมันจะมีชุดข้างบนข้างล่าง
ใช่
อ่า
ก็เวลาที่คนโทรสั่งกับเอมี่เนี่ยเขาก็จะแบบซื้ออ่าฟิตแถมดูมซื้อดูมแถมฟิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถทานพร้อมกันได้เลย
เอาเอาดูเหมือนช่วยเรื่องอะไรดู
ดูมนี่สามารถจากผู้หญิงที่อ่าทวดทรงคล้อย อาจจะผิวพรรณไม่เปล่งปลั่ง
สมมุติอันนี้มีหน้าอกอยู่แล้วทานได้ไหม
เอาอันนี้น้องเขานมใหญ่อยู่แล้วนะ ทานได้
ให้กระชับ
ให้มันกระชับขึ้นบางทีบีบไปมันอาจจะอืมอาจจะไม่ค่อยมันมือแล้วมันอาจจะ
อืม อันนี้อันนี้อันนี้
ถุงกาแฟ
อันนี้เวลาบีบไปแล้วคอย้อยยัง
เอาพี่ลองเลยค่ะ
โอ้ยเอพี่ใจเย็นครับ
เอาไม่ใช่ใช่
ปิดเบรกแล้วกันนะคะ
เอพี่ เอพี่ใจเย็นครับ แหมดึงจะเก่งไม่ทันเลย เออ
จริงๆ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถผิวพรรณดีขึ้นด้วยผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีออร่า
ครับ อืม อ่ะ ช่วยในเรื่องผิวพรรณของคุณผู้หญิงด้วย
ถูกต้อง
นะ หน้าอกเล็กรับประทานแล้วก็จะดูมีเนื้อขึ้นมา
มีส่วนทรงกระชับขึ้นไม่คอยใครที่เป็นถุงกาแฟหรือเป็นลูกมะละกออยู่
ส่วนทรงกระชับ เออ
ดูอย่างเอมี่สิคะ
อืม อ่า
นี่
อ่า
ครับผม
ส่วนดูออฟฟิศนะคะ
ครับ
ทานแล้วอ่าทำให้เรื่องผู้หญิงที่อย่างเรื่องน้ำคาวปลา
ช่องคลอดความสะอาด
นู่นนี่นั่นช่องคลอดความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างช่วยหมดเลย
อืม
ผู้หญิงคนไหนที่มีกลิ่น ผู้ชายบางทีเปิดออกมา โอ้
โอ้ย
มีกลิ่นลืมลืมลืมมีกลิ่นนี่ไม่ไม่ได้นะคะท่านผู้ชม
ครับ เอมมี่ครับ เริ่มเริ่มกินเนี่ยครับ เริ่มกินเนี่ยครับตอนนี้
กินแล้ว
ถึงว่ากลิ่นสดชื่นมาก
เออเห็นไหมมันจะมันจะเหมือนกลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมเหมือนสิบห้าสิบหกมันจะมีเขาเรียกกลิ่นสาบสาวอ่ะอ่าฮะ
ครับ เออ อ่า มีกลิ่นสาบสาวอืม
ถูกต้อง พี่ได้กลิ่นปะ
แซ่บฮะ
นี่
ได้กลิ่นปะได้กลิ่นปะ
เปรี้ยวมากเลยไม่รู้ของใครสองคนนี้ นะครับผม เออ เคยเคยลองใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ไหมดูแลตัวเองพวกนี้บ้างไหมหน้าอก หรือว่าจะเป็นในน้องสาวของเรา
ยังไม่เคยเลยนะคะ
ยังไม่เคยไม่ได้นะ เป็นผู้หญิง
แต่เขาบอกว่าเห็นพี่เอมมี่แบบโพสต์ไว้นานแล้ว
ใช่แต่เห็นพี่เอมมี่ขึ้นไว้นานแล้ว วันนี้วันนี้มาเนาะ
อืม
แล้ววันนี้ได้มาเจอตัวจริงพี่รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่านมพี่เอมมี่ตึงขึ้น อันนี้เรื่องจริงอันนี้
อืม
พี่สวยขึ้นปะ
เรื่องจริง สวยขึ้นเป่ง
เป่งเออเป่งนี่ไม่ได้ใช้กันหน้าครับผมแต่ว่าที่สับสับนี้เป่งไม่ได้ใช้กันหน้าครับผม
มีออร่า
อ่ะมาพูดถึงเรื่องเซ็กของน้องจูนก่อนต่อดีกว่าอ่ะฮะชอบไหมมีเซ็กอะ
ครับ
พอเริ่มเป็นมันก็เริ่มชอบนะคะ มันรู้สึกสนุก
แล้วหลาย ๆ คนบอกว่าเซ็กเนี่ยมันบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องสองแง่สองง่ามมาก ถ้าเราไปในทิศทางที่ผิด หรือไม่มีวิธีการป้องกันที่ดีเนี่ยมันอาจจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยพังทลายได้ เออมีหลักข้อคิดยังไง แนวคิดยังไงกับเรื่องนี้
ก็ขั้นแรกเลยก็ต้องใส่ถุงยางนะคะ
ใส่ใส่เองด้วย โอ้ตายแล้ว
ใช้มือใส่หรือใช้ปากใส่โอ้ย
โอ๊ยใส่ไม่เป็นกลัว
ใส่ไม่เป็น
ต้องให้เขาใส
ให้ผู้ชายเขาใส่
เออเดี๋ยวนี้ก็มีถุงยางอนามัยผู้หญิงนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่มีถุงยางผู้หญิงแต่เคยได้มาเห็นเขาแจกแต่ไม่เคยใส่
อ้าวจริง
เฮ้ยพี่อยากได้เหรอ แล้วมันจะใส่ยังไงอะ
มีมีอยู่ในรถเดี๋ยวมาให้
จริงใส่เนี่ยที่ใส่อยู่ในช่องคลอดที่อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
จะดึงไหมดูไหม
เฮ้ยมันใส่ยังไงอะอันนี้อันนี้ไม่รู้เรื่องจริงอะ
อ่ะจริง ๆเขาจะมี
ที่ใส่ไว้ของไหนของผู้หญิงอ่ะ
ของผู้หญิงข้างใน
เออ อม
แล้วยัดเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ
ใช่ โอ้โหถ้ายัดอย่างนี้ก็ได้แหมเออ
เอาเหรอ เป็นคนเปิดเผย
อ่ะให้ safe sex ป้องกันในเรื่องถุงยางอนามัยมีอะไรอีก
ใช่ค่ะ แล้วก็ยาคุมกำเนิดก็ก็โอเคนะคะ
ยาคุมเหนือก็โอเค
ไม่รู้เกิดมาไม่เคยกิน
เออ
เพราะว่ากลัวอ้วน
อ๋อครูอ้วน
เขาบอกว่าการรับประทานยาคุมกำเนิดเนี่ย
เดี๋ยวไม่เคยกินยาคุมกำเนิดหรือว่า
อะไร
ไม่เคยกินยาคุมกำเนิดมาก่อน
ไม่เคยเลยกลัวอ้วน
เออ เออ
เพราะว่าเป็นคนที่อ้วนแล้วออกหน้า
เอาแล้วทำยังไงไม่กินยาคุมกำเนิด
ก็ใส่ถุงยางไง
อ๋อ
แล้วถ้าไม่ใส่ถุงยางอะ
ก็ไม่เอาดิ
กลืน
นี่
บ้า
คือ <laughs> กลืนหวานอมขมกลืนคืออดเปรี้ยวไว้กิน
อ๋อ
อร่อยอร่อย
หวาน เออ
อะไรอร่อย
หืม
อะไรวะ
อดเปรี้ยวไว้กินหวานก่อน
อ๋อ โอเค โอเค
เอออ่ะนะฮะมีจะมีเซ็กยังไงครับคุณผู้ชมมันขึ้นอยู่กับอย่างที่เราบอกไปนะฮะมันต้องเหมาะสมกับกาลเทศะด้วยและที่สำคัญที่สุดในสมัยนี้คือเรื่องของการ safe sex
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึงนะคะเอมมี่อยากจะเตือนน้องๆที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็เรื่องเซ็กถามว่ามันทุกคนมันก็เอมมี่ก็ยังห้ามหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ เอาเป็นว่าเอมมี่เคยพลาดมาก่อน
อืม
อ๋อเคยพลาดมาเคยทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจ ถามว่าทุกวันนี้เราย้อนกลับมาดูตัวเองแล้วเนี่ย
อืม
มันก็รู้สึก sad นะ
อืม
มันเรามันมองดูคุณพ่อคุณแม่แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากขอโทษเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เปลี่ยนอยากให้ทุกคนแบบ
ครับ
โอเครักกันชอบกันได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณหลงผิดไปแล้วจริงๆ
อืมอืม
อยากให้ทุกคนป้องกัน
ใช
โอเคอาจจะลืมใส่ถุงยางไม่เป็นไรค่ะให้ทานยาคุมกำเนิด
่ อืม
แต่ว่าการใส่ถุงยางนี่มันสำคัญมากเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เราไปมีเซ็กเนี่ยมันถูกต้องหรือยังมันถูกคนหรือยัง
มันมันผ่านอะไรมาบ้างอืม
ใช่อ่ะฮะบางคนเผื่อมีเชื้อ HIV ขึ้นมาชีวิตจบนะคะ
อืม
น้องๆก็น้องเอมมี่ก็อยากเฮ้ยพี่เอมมี่อยากจะฝากน้องๆไว้นิดนึงแล้วก็อยากจะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย
ครับ อ่า ใช่แล้วนะครับ อ่ะฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วกันวันนี้จะให้น้องไปทานไม่ใช่เหรอเออ
ใช่
อ่ะ
เดี๋ยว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 
เอาบัมบัม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดูป้าสวยอ่ะ
ครับผม
สวยเนาะสวยเนาะพรีเซนเตอร์สวยมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
ยืนเทียบ
สวยสวยมากเลยอ่ะ
อืมก็นะคะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
อาช่วงล่างช่วงบน ช่วงบนคุณอาจจะดูคล้อย อาจจะดูไม่เปล่งปลั่งแล้วก็อาจจะทำให้ผิวพรรณคุณเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยดูมีออร่า ก็ดูโอดูมของเรานะคะ สามารถทานรับประทานแล้วเนี่ยนะคะทำให้คุณผิวพรรณสดชื่น เปล่งปลั่งดูมีออร่า ส่วนดูโอฟิตของเราเนี่ยนะคะอ่าสำหรับผู้หญิงที่อาจจะมีปัญหาเรื่องตกขาวเยอะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะความถูกต้องก็สามารถรับประทานนี่ได้เลยนะคะดูโอดูดูโอฟิต
อืม ครับ ความสะอาดของระบบภายใน อ่า
by ดูโอแซค่ะ
ครับ อ่าน้องจูนรอนานแล้วมอบมอบมอบครับมอบอ่
ขอบคุณค่ะ
อ่าเป็นไง เดี๋ยวทุกคนก็จะหาว่าเฮ้ยรายการนี้แจกเหรอไม่ได้แจกค่ะ
านะอ้าว
ให้น้องลองเพราะว่าน้องสนิทกัน
ครับผม ลองถือดู
ใช
สนิทกันเอ่อสนิทกัน
อ่าอย่างที่บอกไว้นะครับเผื่อน้องๆหนูๆเปิดมาดูพอดี ขณะแบบกำลังบอกพูดถึงเรื่องเซ็กอยากกลับไปมีเซ็กบ้างเออต้องให้น้องจูนฝากบอกน้องๆ หรือคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการมีเซ็กเพราะมันเป็นเรื่องที่สองแง่สองง่ามมาก
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงก็หนึ่งก็อายุเนาะอายุการศึกษา
อืม
ในระดับที่ค่อนข้างที่จะโตนิดนึง
อ๋อป .4 นี่อย่าเพิ่งห้าม
อย่าพึ่งไม่ได้เด็กไป
นี่นี่ถามพี่จริง
เด็ก
พี่เชื่อเด็กแต่ป .4 รู้ปะ
ไม่ใช่เผื่อพี่ยี่สิบแล้วตอนอยู่ป .4 อ่ะ
เออโอ้ยเด็กโคง
ซ้ำเยอะ
เด็กโคงเด็กโคง
ซ้ำเยอะพี่พี่จีบผอไงโดนซิ่วเลย อ่ะให้ดูเรื่องอายุด้วย
ค่ะ ก็ ใช่เพราะถ้าเด็กไปใช้งานแต่เด็กๆเนาะเดี๋ยวก็โตมาก็จะพังใช่ไหมก็ต้องเอออายุแล้วก็วัยที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ยังไงก็รู้จักป้องกันนะคะใช่ยังไงก็ต้องป้องกันนี่สำคัญเลยยังไงก็ต้องป้องกันไว้
ครับ อืม ประเพณีของเราด้วยนะโอ้โห
แล้วก็ดูดีๆก่อนจะมีเพศสัมพันธ์อะไรกับใครไม่ใช่ one night stand อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะ
ครับผมอ่า นะครับ
วันไหนแซ่
เป็นเป็นยังไง
เอ๊ะเฮ้ย
งงใช่ไหม
รู้สึกแย่กับคำนี้จังเลยอะ
งงใช่ป่ะ
โชคดีที่เอมี่เป็นผู้หญิงที่ไม่ one night stand เวลาส่วนมากผู้ชายเจอเอมี่วันนี้แล้ว
เป็นยังไง
สมมติว่าแบบเจอวันนี้
เออ
ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะคะหลังต่อไป
อ๋อ
ยาว
ผู้ชายไลน์ต่อตลอดตัวเองชอบจังเลยอ่ะมีซ้ำอะไรอย่างนี้
ซ้ำ ซ้ำด้วย เอาวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
โอเค ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมค่ะเรายังไม่ได้จบกับน้องจูนแค่วันนี้วันเดียวนะคะ
ครับ
อาทิตย์หน้าน้องจูนจะยังอยู่กับเราเพราะอะไรรู้ไหมคะ เรื่องเซ็กของเธอนี่มีมากซะเหลือเกินค่ะจนอย่างขั้นเทพแล้วนะ
เมื่อ
เทพอย่างเอมี่นะคะเหมือนน้องว่าจะเทพกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะยังพบกับน้องจูนนะคะแล้วก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะคะ
ครับ เออ ครับ
เรื่องเซ็กอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าอายแต่ให้ทุกคนเอาไปใช้แบบถูกที่ถูกเวลาถูกสถานที่และที่สำคัญให้ถูกคนด้วยนะคะ
อืม ครับ อ่านะขอบคุณน้องจูนนะครับ
ขอบคุณค
ขอบคุณค่
นี่เดี๋ยวในช่
่ะ
ะ
วงหน้าพี่จะพาน้องจูนไป ไปฟังฟังเกี่ยวกับเรื่องของแบบคำถามของคุณผู้ชมทางบ้าน
ไปไหน
มาตอบคำถามคุณผู้ชมทางบ้านกันกับปัญหาเรื่องเพศนะครับ
อ๋อ
สักครู่เดียว
เฮ้ย
ฮะ
ทางนี้นี่ก็เร็วเหลือเกินมานี่
อืม
Yeah. Now watch me. Do you like it? Huh? Just feels good.
อยากสวย อกอึ๋ม ฟิต ตึงกระชับ ต้องดูโอดูมดูโอฟิต by ดูโอแซบง่ายๆ แค่วันละเม็ดพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองเห็นชัด up size ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูโอดูมช่วยขยายหน้าอกให้อวบอึ๋มดูโอฟิตช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง และกระชับช่องคลอด มีดีต้องโชว์ดูโอช่วยได้ โปรโมชั่นร้อนแรงดูโอดูม 1 กล่องบรรจุ 10 เม็ดดูโอฟิต 1 กล่องบรรจุ 10 เม็ด ราคาเพียงกล่องละ 450 บาท สั่งซื้อวันนี้ 1 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่องทันที สนใจรีบโทรหาเรา 0917526040 0917526041 0917526042 0917526043 ช้าหมดอดไม่รู้นะจ๊ะ